สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 24 กันยายนปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ขอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้วันอังคารนะครับวันนี้วันอังคารแล้ว ฝนตกนะครับเนาะ ฝนตกดีมากเลย ก็ คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับ หลังจากเมื่อเช้าลงแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ชุด3ตัวของรัฐบาลไทยของบ่าวสารคามเองนะครับ ใครชอบก็จัดนะครับเนาะหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยใครชอบ ใครมีชุดถูกตาถูกใจก็หยิบจับลอตเตอรี่ได้เลย ถ้าไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปนะครับก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม เดี๋ยวไม่อยากให้ พลาดครับเนาะลองเข้าไปดูครับเนาะ ว่างวดนี้จะเป็นยังไงงวดที่แล้วหลักร้อยเต็มๆนะครับเนาะหลัก6หลัก10หลักหน่วยไม่ทำงานงวดนี้ ลุ้นครับเนาะเชียร์ให้หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยทำงานนะครับเนาะ ได้มีโชคมีลาภไปด้วยกัน ก็ส่วนคลิปนี้เป็นของฮานอยให้ของฮานอยนะครับเนาะ วันนี้ไปอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเหมือนเช่นเคยพาเอาคลิปชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับเนาะ ชมริมทะเลครับเนาะ เที่ยวเมืองจันทร์นะครับเนาะเมืองจันทร์หาดเจ้าลาวนะครับเนาะ ธรรมชาติสวยๆบ้านเรา ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางก็ได้ในตัวเหมือนเดิมก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ของที่สวยงามๆครับเนาะนานๆมองหน้ากันครั้งหนึ่งจะได้ไม่เบื่อ เน้นไปที่แนวทางครับเนาะแนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวาน วันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ รอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่าง72 3ตัวบนก็413นะครับ72กับ413เมื่อวาน72เราไม่มีนะครับเนาะ เสียดายมาก ของเราเป็น62นะครับ เราขาดไปแต้มหนึ่งนะครับ ถ้า62เราเต็มๆเลยเนาะ ส่วน413เราไม่มีเหมือนกันครับเนาะ13เราเป็น2332นะครับ ขาดขาดเกินเกินครับเนาะ น่าจะ62หรือ32จะได้ไป2เด้งเลย นี่พี่เขาเป็น72ขาดไปแต้มหนึ่งนะครับ ขาดขาดเกินเกินไม่มีโชค มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่างก็95 3ตัวบนก็018นะครับ95กับ018 95เราก็ไม่มีครับเนาะเราเป็น65 56 9ตีลังกากับหัวนะครับ เสียดายนะครับเนาะ ส่วน018 18แล้วไม่มีนะครับ1ไม่มีสักตัวเลย ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่ง รุ่น หรือรอบ VIP ที่หลายคนเรียกกันนะครับ2ตัวล่างก็8 2 3ตัวก็1 7 2 7 2ก็ตัวเดิมของรอบ5โมงนะครับ ก็มาออกอีกนะครับเนาะออกแล้วออกได้อีก วันที่ผมที่เคยพูดประจำนะครับว่าฮานอยไม่เหมือนชาวบ้าน ออกรอบแรกมาออกรอบ2ได้อีกหรือไม่ก็มาออกรอบ3ได้อีกประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ72รอบแรก2ตัวล่าง รอบ3ทุ่มรอบ1ทุ่มก็มาขึ้นเป็น72บนนะครับ82 72 82 72ของเราไม่มีนะครับเนาะ เสียดายนะครับเนาะ8ไม่มีสักตัวเลยเมื่อวาน ห่างไกลความเจริญนะครับเมื่อวานเสียดายมากนะครับเนาะ ไม่ต่อเนื่องนะครับไม่ประติดประต่อ ก็วันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะจะเป็นยังไงจะจับทางได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ประติดประต่อไม่ต่อเนื่องนะครับเนาะไม่มีโชค วันนี้จะเป็นไงจะจับทางได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันวันนี้วันที่24นะครับกันยายนปี67ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางที่ลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ วันนี้เด่น5เด่น3นะครับ เด่น5เด่น3จับคู่3 1 3 2 3 4 4 1 4 2 5 2 5 3 5 4ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่น5เด่น2เด่น3นะครับเด่น5เด่น3จับคู่3 1 3 2 3 4 4 1 4 2 5 2 5 3 5 4นะครับ8คู่8คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่5 4 5 3แล้วก็3 4นะครับ5 4 5 3 3 4เน้นให้3คู่ ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัว มีลุ้น4ชุดเหมือนเดิม ชุดนี้ยังไม่มีโชคนะครับเนาะชุด3ตัว วันนี้4ชุดวันนี้4ชุดก็นี้ก็มีได้แก่2 5 4นะครับ2 5 3 2 3 4 2 4 1 4ชุดนะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 254 253 234 3 ชุดนะครับเนาะ4 ชุดเน้นให้ 3 ชุด ก็ชุดเน้นก็ชุดเดียวกันกับชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวกับชุด 2 ตัวชุดเดียวกัน เพียงแค่เอาหลักร้อยมาวางไว้ข้างหน้าเฉยๆนะครับเนาะก็คือ 5 4 5 3 แล้วก็ 3 4 นะครับ คือมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะก็ตัวเน้นก็ตัวนี้เพราะผมไม่ได้เขียนให้นะครับเนาะว่าตัวเน้น กลัวพื้นที่ไม่พอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางวันนี้วันที่ 24 กันยายนปี 67 วันนี้วันอังคารนะครับเนาะ วันนี้จะแก้มือได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกัน เมื่อวาน ยับเยินครับเมื่อวานครับเนาะทั้งนอยทั้งลาวเลย วันนี้จะเอาคืนได้ไหม วันนี้อย่างน้อยต้องมีสัก2เด้งครับเนาะถึงจะได้คืน เด้งเดียวไม่พอนะครับเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะครบถ้วนนะครับทั้งชุด2ตัว3ตัว ใครชอบก็ไปลงทุนได้เลยแต่ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม รอวันไหนถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับเนาะค่อยขึ้นเวที แต่ถ้า อยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ วันละ3คู่เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ3คู่ วันนี้มี54 53 34นะครับ54 53 34จัดไปนะครับเนาะ3คู่นี้พอได้ลุ้นกับเขาครับเนาะเผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ ไม่แน่นะครับเนาะเผื่อมันฟุกเข้า เหมือนวันที่ออก40ครับเนาะเต็มๆเลย วันนี้ไม่แน่ครับเนาะคนป่าอาจจะมีปืนก็ได้ จะฟุกเข้า ก็ประมาณนี้ครับเนาะแต่ถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็เลือกเอาได้อื่นตัวอื่นได้เลยนะครับไม่ชอบ54 53 34ไปเลือกคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะชอบ42มากกว่า52มากกว่า23มากกว่าก็เลือกเอาได้เลยนะครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันครับเนาะแต่วันนี้ชอบที่สุดคือ3คู่นี้ครับเนาะที่ผมบอก54 53 34 3คู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วน ใครชอบก็ไปลงทุนได้เลยแต่ถ้าไม่ชอบข้ามไปนะครับรอวันพรุ่งนี้นะครับเนาะฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อนนะครับ ไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆสำหรับนักลงทุนนะครับนั่นก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ